อ่ะสวัสดีครับ อ่าวันนี้มีแพ็คสองแพ็คมาเปิดเล่น เป็นแพ็คที่ได้จากที่โกดังสักสักที่หนึ่ง ในโซน ศาลายา อ่า <laughs> อ่า มันจะมีของไวชวาหรืออันนึงผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะนะ แต่ต้องลองเปิดดู เอาละ มาลองเปิดดูว่ามันจะได้อะไรบ้าง ก็ ถ้าได้ double R บ้างคงจะดีนะ <laughs> เพราะตอนนี้เขาขายหมอเป็นลัง <laughs> ได้ขายหมอเป็นกิโล จริงๆผมซื้อพวก อ่าไปหยิบ พวกอ่าอะไรนะ พวก rubber พวกนี้อ่าอะไรพวกกุญแจที่เป็นอันนั้นกับลายการ์ตูนมาหลายอันด้วย อ่า มันเปิดยากเงี้ย เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึง ขออนุญาตต่อกันเลย แกะไว้แกะแพ็คเสร็จ <laughs> อันนี้แกะที่ไว้แล้วสองอัน เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้อะไรมาบ้าง นะครับส่วนวัชวานนี่ก็ โหก็แพ็คนี้จะมี เอส พี ไม่น่ามีมั้ง แต่น้อยถ้าเจอ double R ก็คงจะดีมั้ง แต่ส่วนใหญ่เผลอน่าจะเป็น common หมดเลยด้วยมั้ง เอาละ อ่าสองด้าน มีอะไรบ้างเนี่ย จากเรื่องอะไรไม่รู้ Original Character หรือเปล่านะ อันนี้ โอ้ อ่ะอันนี้น่าจะ Angel Beats หรือเปล่าจำไม่ค่อยได้น่าจะ Angel Beats อ่านี่เสโค่ยสองใบเป็นไทเอ็นหมดเลย เอาละ ทีนี้ โคนะมาโคย อ๋อนี่ตรงนี้เขียนอยู่นี่เสโค่ยทั้งคู่ อืม ฮะส่วนใหญ่นี่เสโค่ยเหรอ อ่าเกิร์ลเฟน น่าจะภาคภาคของเกมอะนะอืม จะเป็นเกมของทางญี่ปุ่น อันนี้เหรอ ตัวเล็กมากอ่านไม่ออก <laughs> ขอข้าม ไอเสโค่ย อืม สงสัยมีแต่ common แน่ๆเลย แต่ว่าแหละอย่าไปคาดหวังอะไรกับ <laughs> บาเกโมโนะ อ่า Persona สามเหรอ โอ้ อ่า ตอนนี้เกมรีเมคอยู่นะครับ ถ้าสนใจอยากให้ไปเล่นกัน ตรงนี้ก็คิดว่าจะไปเล่นอยู่ <laughs> ดอง อ่ามาโดกะ อันนี้ นักสืบเหรอ โอ้ไม่มีอะไรเลยดูแล้วไม่น่ามีอะไรเลยนะ โอ้ หมดแล้ว ไม่มีอะไร แต่เราก็ได้ว่าเป็นแพ็กการ์ดน่าจะได้ลุ้นสักหน่อยแต่คงไม่ได้ลุ้นอะไรมากมาย สงสัยอยู่กันว่าอ่ากลุ่มคนที่ไป คนที่หามาได้นี่หาแบบไหนกันมาเนี่ย อันนี้ของอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่ไวชวัต โอ้ ไลซี่เหรอ ส่วนใหญ่น่าจะ art original ของตัวการ์ดเลย น่าลองไปหากล่องมาเปิดเนี่ย <laughs> แต่เดี๋ยวผมว่าจะมีเปิดกล่องอยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอรออีกพักนึง จริงๆก็มีพัสดุที่แบบจะต้องต้องการมาก่อนที่เปิดเปิดกล่องการ์ดนะ อ่า no comment เลยแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี กับตัวการ์ดเกมอันนี้ ลองหยิบมาสุ่มๆจริงคุณภาพการ์ดโอเคนะจับแล้วเลื่อนมืออยู่ ทีแต่คง คงมีแต่ common เหมือนกันเราไปมอง common มาสินะ จริงๆในรังเห็นวิงวิงอยู่บ้างอะแต่แบบ ในวิงวิงก็ไม่ค่อยมี <laughs> อะไรที่มาดูดีเท่าไหร่ โอ้ ธรรมดา ไม่มีอะไรเลย เอาละหมดละ โอ้ไม่มีแม้แต่ double R ไม่น่าจะต้องคาดหวังอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าไปรื้อโกดังก็อาจจะ ไปสุ่มมาอีกมั้ง มันแอบน่าสนใจดี มีอะไรให้ลุ้นดี โอเค มันหมดแค่นี้แหละครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ